เออแค่นี้ก็พอ <laughs> ดีมากดีมากเราไม่รีบ
เย็บ
น้ำหลังรถเต็มเลยอ่ะลืมลง จอมแห่จอมแห่
ไม่เบรกเลย ไหลลงเลย ไหลลงจะหายเลย หายแวบเลย
ลงสนามเลยใครจับไหม
เราจะหายไหม
บ้านกับทอม
จะหายไม่หายเลยว่า
ใครจะมาเทียบหน่อยไหม
นี่อีกคันหนึ่ง เอ๊ะทำไมจอมแห่ลงรอบดึกเนี่ย
เขากลับหมดแล้ว
กลัวเขากลับหมดแล้วไม่มีใครเห็น เราไม่รีบ
จะหายไม่หายเลยว่า
ลงสนามครั้งแรก
โดดขึ้นมาเลย
ไปนั่งแคมป์ดิพี่เท่าไปนั่งกันหลายๆคน
สูมันลงแล้วเหรอ
มาลองมาลอง
ลองลายลองลาย
มาลอง
ไม่มีอะไรเลยขับสบายสบาย เฮ้ยมันไปฟาดมันไม่ได้
เที่ยวเอา
เอา
ไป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 
ขอลองขอลอง เอาตามตาม นี่เขาขับเที่ยวกันใช่ไหมเนี่ย อันนี้เหมือนขับเที่ยวในป่า <laughs> ไปด้วยกัน พี่จะกลับยังคะ
ยังครับ เป็นไงแจ็คเป็นไงรถเป็นรุ่นแจ็ค เป็นไง คนละลายไปเลย